พี่โตครับ Higher Self ตัวตนที่สูงกว่า เป็นอย่างไรครับพี่
ครับผม โอ้ Higher Self นี่มีตาม Social
อืม
มีการแบบสอนนะครับ เชื่อมต่อตัวตน ไปรับรู้เกี่ยวกับตัวตนที่สูงกว่า โอ้ เห็นมาเยอะมากเลย
ครับ
นะครับผม อืม สิ่งแรกที่ผมจะบอกคือต้องมีสตินะ ค่อยๆพิจารณาตรงนี้นะครับ ทุกอย่างมันมีดีในตัวเสมอ ถ้าเราจับจุดจับทางได้นะครับผม เราก็ไปถูกนะครับ แต่ถ้าเราผิดตั้งแต่แรกแล้ว มันอาจจะหลงทางได้นะครับ ตรงนี้ก็ขอเตือนสติไว้ก่อน Higher Self ตัวตนที่สูงกว่า มีจริงครับ ไม่ใช่ไม่มีจริงนะครับ มันเหมือนเป็นการที่เราไปรับรู้อดีตชาติ
อืม ครับ
รับรู้ว่าเราเคยเป็นอะไรมานะครับ ส่วนมากคนอยากรู้อดีตชาติ เออ บอกเราหน่อยเราเคยเป็นอะไรมาเงี้ย เวลาบอกไปในทางที่ไม่ดีรับไม่ได้จิตตก
อืม
อะไรก็แทรกแซงเจ้ากรรมนายเวรก็มา อันนี้เราได้ใช่ไหม อืม
เพราะหลายคนก็คาดหวังว่าตัวเองจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาก่อน ใช่ไหมครับ <chuckles>
ใช่ๆ คิดอย่างนั้นแหละ
คิดอย่างนั้น
เออ ไอ้คิดอย่างนั้นมันก็มีการอารมณ์แบบนี้มันมีการแบบหลงตนนะ
ครับ
เออ มันไม่ใช่ที่เราจะละตัวตนนะ นะครับผม การที่เราเชื่อมต่อกับพลังงานที่สูงกว่า แล้วคุณคิดว่าที่คุณรับรู้อะ เป็นตัวหลอกหรือตัวจริงของคุณ
อืม
ในโลกจิตวิญญาณตัวหลอกเยอะนะ
ครับ
มันจะสร้างกลไกสร้างแมทริกซ์ที่จะมากักขังคุณได้ ให้คุณเชื่อแบบนั้นได้ สร้างมายาได้นะครับผม อืม แล้วคุณรู้ได้ไงว่าตัวตนที่คุณเห็นนะเป็นจริง
อืม
อืม เราต้องพิจารณาให้เกิดปัญญา พิจารณาแยกแยะ ไปทีละสเต็ปนะครับ เราจะเข้าใจคำตอบ การที่ไปรู้ตัวตนที่สูงกว่า มันมี มันมีจริง เราเคยเกี่ยวข้องอะไรมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะในจักรวาลมากมาย ล้วนเป็นนู่นเป็นนี่มาตลอดนะครับ เรารับรู้ได้ตัวเองหรือมีใครบอก อืม ผมอยากจะถามคือเราเชื่อเลยไหม
อืม
อืม เราต้องใช้สติ ไปทีละขั้นตอนพิจารณาให้ดีนะครับ ก่อนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ เรื่องแบบนี้มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ อืม มันไม่ใช่ที่จะเชื่อปั๊บ อ่า ตรงนี้มันจะตกกับดักได้หลงได้นะครับ เพราะบางทีมันอาจจะไม่จริงก็ได้ แต่ถ้าจริงมันจะชัดเจน มันจะเป็นจิ๊กซอว์ต่อให้เราในปัญญาเราจะรู้เองว่ามันจะใช่ ตรงนี้มันมีมูลเหตุเรื่องจริงว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มา มันจะเข้าใจในปัญญาทีละนิดเองจนชัดแต่ถ้าเราเชื่อปักใจเชื่อเลยปั๊บ
อืม
อ้าว บางทีก็ตกหลุมแล้วเนี่ย
ครับ
เออ ขึ้นยากแล้วทีนี้ แต่เรายังมีสติอยู่
อืม
ยัง เอ่อ ยัง ยังขึ้นมาได้อยู่เงี้ย ถ้ามันพลาดนะ
ครับ อืม
เออ
แต่ถ้าไปปรุงแต่งต่อก็ยิ่งแต่ ไปไกลเลย
ใช่
<chuckles>
สำหรับผม Higher Self เนี่ยเหมือนการไปรับรู้อดีตชาตินะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วการรับรู้อดีตชาติอะสติปัญญาเราไม่ได้พร้อมกันทุกคนนะ ที่จะยอมรับความจริงได้ คนบางคนส่วนมากจะยอมรับความจริงเมื่อเราไปรู้ว่าสิ่งที่เรารับรู้ว่าดี
อืมใช่ครับ
เออ มันก็ทำให้เกิดความหลง ความปลื้ม
ครับ
มีกำลังใจว่าเราเคยเป็นตัวตนแบบนี้ที่สูงนะ
ครับ
มีพลังอำนาจแบบนี้นะ
อืม
เนี่ยมันจะทำให้เราเป็นเชื้อตัวหลอกเราตัวหลงได้ ถ้าเราไปรับรู้ อ้าว ในตัวตนที่ไม่ดีอะ เรายอมรับได้ไหม
อืม
เราวิตกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เหมือนกับเราไปรับรู้อดีตชาติเนี่ย เราเคยทำอะไรไม่ดี เรามีสติปัญญา เออ มีฐานที่ดีไหมที่จะ ที่จะพิจารณาเออ
ครับ
ผ่านมันไปได้ไหม หรือเราจะจิตตก
ถ้าวางไม่ได้ก็เป็นทุกข์หนักเลย
ใช่
ครับ
แล้วสำคัญเราไปรู้ตัวตนที่สูงกว่า ส่วนมากเราจะดีใจ เราจะหลงด้วยซ้ำ เออ
ครับ
เราเคยเป็นนี่ เป็นนู่น เป็นนี่มา โอ้โฮ หนักสุดเป็นมหาเทพ เป็นพระเจ้า
อือฮึ
เป็นอะไร โอ้โฮ โอ้
ได้ยิน ได้ยินเยอะครับ เชื่อพลังงานพระเจ้ากับมหาเทพเนี่ย
ใช่ เออ
ได้ยิน
พลังงานพระเจ้า พลังงานมหาเทพ พลังงานจักรวาลมีจริง แต่ผมกล้าพูดเลย เราไม่ได้เป็นพระเจ้า เป็นมหาเทพนะครับ การบำเพ็ญอย่างนี้มันใช้เวลานาน ถามว่าเราเป็นส่วนหนึ่งได้ไหม เป็นได้ แต่เราอย่าถือตัวตนว่าเป็นท่านทั้งหมด
ครับ
อืม นะครับ ถ้าเราถือตัวตนว่าเคยเป็นพระเจ้า เป็นมหาเทพแล้วเนี่ย การบำเพ็ญบารมีตรงนี้มีคุณธรรมสูง เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเรา เรามีคุณธรรมสูงขนาดนั้นไหมนะครับ ถามว่าเป็นส่วนหนึ่งอะ เป็นส่วนหนึ่ง เป็นลูกหลานอะไรท่านได้นะ แต่ถ้าเราบอกว่าตั้งตัวถือตนถือตัว ตัวตนมาเต็มบอกว่าเป็นระดับยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้ว มันไม่ใช่ มันหลงแล้ว
ครับ
หลงใน หลงในอำนาจแล้ว หลงในตัวตนแบบหลอกเราให้ติดกับดักแล้ว
ครับ
เออ การปฏิบัตินะครับ การไปรับรู้แบบนี้ ถ้าดี มันก็ดีต่อใจเรา แต่ส่วนมากอาจจะหลงด้วยซ้ำ ถ้าไม่ดีก็วิตก
อืม
ใช่ไหม วิตกจริต
ใช่
แรงอะไรต่างๆก็สามารถแทรกแซงเรามาได้ คนเราก็ย่อมเลือกเอาพลังบวก เอาสิ่งดีๆอยู่แล้ว แต่เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราคิดว่าดีมันถูก หรือเราไม่หลงอ่ะ
ครับ
เออ ตรงนี้มันต้องใช้สติใช้ปัญญามากๆ ก่อนที่จะเชื่ออะไรนะ ง่ายๆนะครับ ในโลกของจิตวิญญาณ แล้ว แล้วผมให้ข้อคิดนะ Higher Self อะมีจริง การเชื่อมต่อของคนเราที่ไปรับรู้อย่างเงี้ย มันคล้ายยานที่ไปรับรู้อดีตชาติเรา มันคล้ายๆกันนะครับ อืม แล้วทำไมเราต้องกลับไปอยากรู้อดีตด้วย
อืม
อืม ตัวตนที่สูงกว่า ใช่อยู่ ตัวตนที่สูงกว่า แล้วเราอยู่กับปัจจุบันน่ะ นี่คือสิ่งที่วิเศษสูงสุดแล้วนี่คือตัวตนที่สูงกว่าแล้ว
ครับ
อืม ต่อให้คุณไปรับรู้ในอดีต ตัวตนเชื่อมต่อได้อะ อืม พลังงานตรงนั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่พลังงานที่บริสุทธิ์มาก
ครับ
มันยังไม่ถึงบริสุทธิ์ที่เป็นธรรมชาติจริง ๆ นะ มันก็ยังอยู่ในวัฏฏะเหมือนเดิม
ครับ คือเราก็อยู่กับปัจจุบันแล้วผลักดันให้ดีกว่านี้ได้
ใช่
ให้ดีกว่าเดิมได้อีก
นี่ตัวตนเรามันอยู่ตรงนี้
ครับ
มันสามารถละตัวตนทำจิตให้บริสุทธิ์ตรงนี้ขึ้นได้
ครับ
ถ้าผมคือเราอะสำคัญที่สุดแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปอยากรู้ว่าอะไรสูงส่งอะไรเงี้ย มันจะหลงอุปทานปรุงแต่งมโนจิตว่าเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เออ มากนะครับผม เนี่ยครับ เป็นสิ่งสำคัญมากเลย การเชื่อมต่อภายในได้ ก็อาจเชื่อมต่อได้จริงนะครับ ในบางคน แต่เราก็ต้องกรองมาอีกว่าจริงแท้แค่ไหน
อืม
มโนปรุงแต่งแค่ไหนที่เขาไปรับรู้
ครับ
ที่เขารู้มา หรืออุปทานเอง มโนจิตเอง เนี่ยต้อง ต้องแยกแยะ น้อย พี่ว่าน้อยนะที่คนจะแยกแยะได้ตรงนี้ ที่จะเข้าถึงตรงนี้จริง
ครับ โอ้ ต้อง ต้องขัดเกลาปัญญามาก ๆ เลยครับ ถึงจะแยกแยะออก
ๆใช่ ใช่
ว่าคนจะ จะแยกแยะไม่ได้กันเยอะเลย
อา
ครับ
ตัวตนที่สูงกว่า คิดดีๆนะ ตัวตน
อืม
ตัวตน
คำแรก
นี่คือไม่
ตัวตน
การมีตัวตน ไม่ใช่ละตัวตนนะ สะกดดีๆ ฟังดีๆนะ ตัวตน เป็นการเหมือนมีตัวตน มีตัวเราขึ้น อาจจะมีการถือตัวถือตนหลง
ครับ
กับละตัวตน อันไหนจะไปสู่ความบริสุทธิ์ได้เร็วกว่า
อืม
ไปสู่อะ
ครับ
ไปสู่พระเจ้าก็ได้
ครับ
เออ อะ ไปสู่ธรรมชาติก็ได้ ไปสู่นิพพานก็ได้ อะ สำหรับเราว่าอันไหน
ละ
เออ นั่นแหละ
ละแน่นอน
ละตัวตน
ครับ
ไม่ใช่ ตัวตนนะ ตัวตนน่ะ ต่อ เรามีตัวตนเท่าไหร่เราไม่รู้ แต่ละคนมีเยอะ ใช่ แต่เมื่อไหร่เรารู้จักละตัวตนนะ เราจะไปสู่พระเจ้าจริงๆ เราจะไปสู่ความเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์กับบ้านเราได้จริงๆ ถ้าเราไปรู้ตัวตนมากมาย มันก็ไม่สำคัญเท่าละตัวตนนะ อืม เนี่ยชัดเจนนะ ตัวตนกับความบริสุทธิ์มันต่างกันนะ บริสุทธิ์ที่เป็นธรรมชาติเลย ใช่อยู่คุณอาจจะอยากไปอยู่ตัวตนนั้นก็โอเค ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณ ถ้าคุณอยากไปอยู่ระดับที่คุณเคยเป็นมา ถ้ามันเป็นจริงนะ
ครับ
อ่า สมมติ สมมติคนคนหนึ่งเคยบำเพ็ญแบบ เป็นกษัตริย์มา ใช่ไหม
ครับ
เออ แล้วไปรู้ เออ แล้วก็อยากเป็นกษัตริย์อีก อืม คุณจะย้อนกลับไปอยู่ที่เดิมเหรอ?
อืม เพื่อกลับไปทำอะไร อ่า สร้างประโยชน์ให้ดีขึ้นหรือเปล่า
อืม
หรือกลับไปหลงอำนาจหลงอะไรอีกใช่ไหม
ครับ
มัน มัน มันต่างกันนะ
ครับ
บางคนที่เขาผ่านมาแล้วอะ เขาจะไม่ย้อนกลับไปสู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นพรหม เป็นกายทิพย์อะไร มันก็มีความบริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์มาเกิดก็ยังมีความบริสุทธิ์ในตัว เออ แต่ระดับจนไปถึงนิพพานมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ครับพี่
นิพพานคือบริสุทธิ์สูงสุดใช่ไหม
ครับ
เป็นธรรมชาติที่แบบจริงแท้ เออ หาสิ่งใด คือเป็นสิ่งที่เหนือจักรวาลแล้วอะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ในวัฏฏะแล้ว นิพพานคือความบริสุทธิ์ที่แท้จริง อืม คุณจะหานิพพานในจักรวาล คุณจะบอกว่านิพพานเป็นมิตินู่นแบบมิตินี่ไม่ถูกนะ ยังไม่ถูกสำหรับผมมากนะ เพราะว่า อืม ว่านิพพานอยู่นอกเหนือจักรวาล หาที่ตั้งไม่มี
ครับ
ไม่มีภพภูมินะครับผม อืม ผมเห็นเยอะนะ นะครับ แต่ก็พิจารณานะ แต่ถ้าใครปรารถนาดีอะไรก็เข้าใจอยู่ แต่บางทีต้องกลั่นกรองสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นภัย มันติดกรรมได้ถ้าใครเชื่อนะครับผม เชื่อตาม ตามกันในโซเชียลนะ มันก็เสี่ยงอันตรายนะ
อืม ครับ
อืม ติดกรรมได้ ดังนั้นการเชื่อมตัวตนหรือ Higher Self มีจริงครับ ไม่ใช่ไม่มี แต่เราเมื่อเราไปรู้อะ เราไปรู้ในสภาวะนั้น ถ้าเรารู้จริงนะ ตัวตนนั้นสูงกว่าเราอยู่ปัจจุบันนี้จริงหรือ หรือเป็นตัวตนที่หลอกเราหรือไม่ ให้คิดดูดีๆ อืม แต่ผมอะตัวตน ตัวตนตรงนี้ดีที่สุดแล้ว
ครับ
อ่า วิเศษที่สุดสามารถผลักดันให้ไปสู่ความบริสุทธิ์ พ้นทุกข์ได้ ไปสู่มรรคผลนิพพานได้ ไปสู่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ได้นะครับ อืม ต่อให้เราไปรับรู้ในตัวตนในกายที่อื่นๆนะ ในจักรวาลนะ มันก็ยังไม่ถึงความบริสุทธิ์ ถึงนิพพาน ถึงธรรมชาติที่บริสุทธิ์แท้จริง
ครับ
ถึงสุญญตาจริงๆ แต่ถ้าคุณอยากไปอยู่ที่เดิมในความบริสุทธิ์นั้นก็ไม่ว่ากันเนาะ
ครับ
เออ ถ้าคุณอยากไป
อือฮึ
ไปอยู่ที่เดิม อ่า นะครับ แทนที่จะใช้ตรงนี้ละตัวตนไปสู่ความบริสุทธิ์ อืม เกิดสติปัญญา เกิดการรู้แจ้ง อืม ขึ้นขึ้นไป อ่า จนกลับบ้านไปสู่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ได้ ตรงนี้อาจจะยั่งยืนกว่านะครับ ฝากให้คิดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ